สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชักบานปลายใหญ่ กัน ขอโทษ ดีเจพีเค เคลียร์ดราม่าหลุดเหวี่ยงกลางรายการ ถอนใจแรงก็คิดว่าคุยขำๆสไตล์พี่น้องที่เคยคุยกัน กันนภัทรขอโทษ ดีเจพีเค เคลียร์ดราม่าหลุดเหวี่ยงกลางรายการถึงกับถอนใจแรง จากกรณีเกิดดราม่าหลังนักร้องหนุ่มกันนภัทรไปออกรายการดังที่มีดีเจพีเคปิยวัฒน์และชมพู่ก่อนบ่ายเป็นพิธีกร แต่กลับโดนชาวเน็ตจับผิดหลุดทำหน้าเหวี่ยงใส่ดีเจพีเคกลางรายการ หลังถูกคำถามถึงคนคุยใหม่ โดยงานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากจนเกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมานั้น ล่าสุดวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 หนุ่มกันนภัทรได้โพสต์ IG Story เคลียร์ดราม่าเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่า ขอชี้แจงนะคะเพราะรู้สึกว่าเรื่องชักจะบานปลายไปกันใหญ่แล้ว ผมเคารพและรักพี่พีเค เราสองคนไม่ได้มีความรู้สึกไม่ดีต่อกัน เป็นพี่น้องที่รักกันครับ ขอบคุณครับ พร้อมทั้งเผยแชทที่ทักไปขอโทษพี่ดีเจดีเคด้วย โดยระบุว่าผมเพิ่งเห็นข่าวที่เขาลงเรื่องผมเหวี่ยงพี่ในรายการ ผมไม่รู้ว่าพี่คิดแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าคิดผมขอโทษด้วยมากๆนะครับ แต่ผมไม่มีเจตนาแบบนั้นเลยครับ ผมก็คิดว่าคุยขำๆสไตล์พี่น้องที่เคยคุยกัน ด้านดีเจพีเคก็ตอบกลับมาว่าไม่เลยไม่ต้องห่วงน้องชาย พร้อมทั้งรีโพสต์ IG Story ของหนุ่มกันใน IG ส่วนตัวของตัวเองด้วย ขณะที่หนุ่มกันนภัทรก็ได้โพสต์ข้อความใน IG Story ว่า เฮ้อ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ